สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับ ได้ออกมาเน้นย้ำความสำคัญของอาเซียนในห่วงโซ่อุปทานโลก โดยเปิดเผยว่าประเทศไทย กำลังแสวงหานะครับการเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบในกลุ่ม BRICS รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนายมาริส เสงี่ยมพงศ์กล่าวว่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ควรพิจารณาแนวทางในการบูรณาการห่วงโซ่อุปทานทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกให้มากขึ้น เพื่อรับประโยชน์จากการ ประหยัดต่อ ขนาดหรือว่าต้นทุนต่อหน่วยลดลงเมื่อผลิตในปริมาณมากนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า economy of scale ซึ่งจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และนอกจากนี้ยังเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงตลาดขนาดใหญ่ ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อ Bloomberg ที วี ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ นายมาริส ระบุว่า ประเทศบางประเทศในภูมิภาคนี้ กำลังทำงานร่วมกันเพื่อผลิตสินค้าที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เช่นเซมิคอนดักเตอร์ และเจ้าหน้าที่อาเซียนเห็นถึงศักยภาพ ที่จะได้รับจากการเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานโลก นั่นเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การบูรณาการ การเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และการรวมตัวของประเทศสมาชิกอาเซียน นายมาริสกล่าว เราต้องแบ่งปันข้อได้เปรียบในการผลิต นั่นหมายถึงการแบ่งปันโอกาสในห่วงโซ่อุปทาน สำหรับตลาดโลก นายมาริสให้ความเห็นนี้ในขณะตอบคำถามเกี่ยวกับความกังวลต่อการนำเข้าสินค้าราคาถูกจำนวนมาก เข้ามาในประเทศไทย ผลสำรวจผู้บริหารระดับสูงของบริษัทไทยที่เผยแพร่เมื่อเดือนที่แล้วพบว่าเกือบร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ เข้าร่วมการสำรวจกังวลว่าสินค้าราคาถูกจากจีนจะทะลักเข้าสู่ตลาดไทย ส่งผลให้โรงงานในประเทศใช้กำลังการผลิตน้อยลงหรือต้องปิดกิจการมากขึ้น เมื่อมีสินค้าจากจีนปริมาณมากก็ช่วยเศรษฐกิจไทยได้เช่นกัน เพราะประชาชนสามารถซื้อสินค้าได้ ในราคาที่ถูกกว่าสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเขากล่าว สิ่งที่ผมพยายามจะสื่อคือเราต้องทำงานและค้นหา เพื่อให้เห็นข้อได้เปรียบของการทำงานร่วมกันในอาเซียนเพื่อส่งเสริมห่วงโซ่อุปทานโลก ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างจีนกับภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยมีปัจจัยสำคัญจากข้อตกลงทางการค้าเสรี และความพยายามหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรของสหรัฐ ที่มุ่งเป้าไปที่จีน และผลักดันให้เกิดการค้าและการลงทุนจากบริษัทจีนและบริษัทข้ามชาติอื่นๆ การ ลงทุนรวมทั้งการค้า จะเข้ามาในภูมิภาคอาเซียน หลังจากที่สหรัฐอเมริกามีปัญหากับจีน มากยิ่งขึ้น ตามข้อมูลจากบริษัทวิจัยโรเดียมกรุ๊ปของสหรัฐระบุว่าเวียดนามเป็นประเทศที่ได้รับการลงทุนด้านการผลิตจากจีน มากที่สุดในปีที่ผ่านมา ตามมาด้วยอินโดนีเซียโดยทั้งสองประเทศได้รับเงินทุนในโครงการผลิตใหม่ที่ประกาศโดยจีนประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์ นายมาริษได้กล่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากเขาร่วมประชุมกับรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนก่อนการประชุมสุดยอดผู้นำในสัปดาห์นี้ โดยประเด็นสำคัญที่เน้นย้ำคือความซับซ้อนของสงครามการค้าโลก และการรับมือกับความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจ ทั้งนี้สหรัฐได้แจ้งว่าจะไม่เจรจากับอาเซียนในฐานะกลุ่มแต่จะดำเนินการเจรจาแบบทวิภาคีกับแต่ละประเทศ นายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเปิดเผยเมื่อวันจันทร์ว่า ได้ส่งจดหมายถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ เพื่อขอจัดการประชุมระหว่างสหรัฐกับประเทศสมาชิกอาเซียนท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการขึ้นภาษีศุลกากรที่เสนอ ประเทศสมาชิกอาเซียนซึ่งพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศ กำลังเร่งเจรจากับสหรัฐเพื่อลดอัตราภาษีที่จะถูกเรียกเก็บซึ่งอยู่ระหว่างร้อยละ สิบถึงสี่สิบเก้า หลายประเทศได้ให้คำมั่นที่จะเพิ่มการซื้อสินค้าจากสหรัฐเพื่อ เสริมจุดยืนในการขอลด ภาษีศุลกากร ความเร่งด่วนนี้เกิดขึ้นเนื่องจากเอเชียซึ่งเป็นแหล่งผลิตสินค้าส่วนใหญ่ของโลก มีแนวโน้มที่จะรับผลกระทบ มากที่สุดจากสงครามการค้าโลก นายมาริษกล่าวว่าประเทศต่างๆจำเป็นต้องสามารถทำงานร่วมกับมหาอำนาจทั้งสอง ในประเด็นด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจเนื่องจากการเลือกฝ่ายเป็น รายประเด็นไม่สามารถทำได้ในทางปฏิบัติทั้งนี้จีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ ที่สุดของอาเซียนในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีมูลค่า การค้ารวม เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ ประเทศไทยได้แสดงความพร้อมที่จะเจรจากับสหรัฐซึ่งเป็นตลาดส่งออก ที่ใหญ่ที่สุดของไทย ในปีที่ผ่านมาหลังจากได้ยื่น ข้อเสนอที่ระบุรายละเอียดวิธีการนำเข้าสินค้าและการลงทุนของสหรัฐรวมถึงการเสริมสร้างความร่วมมือทวิภาคี ไทยคาดว่าจะสามารถลดการขาดดุล ลดการเกินดุลนะครับกับสหรัฐลงได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี จากระดับประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญในปีที่แล้ว ด้วยมาตรการล่าสุดเพื่อป้องกันการใช้กฎว่าด้วยแหล่งกำเนิดสินค้า ในทางที่ไม่ถูกต้องสำหรับการส่งออก ภาษีศุลกากรของสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากที่ไทยเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ซึ่งมีจีนเป็นสมาชิกแต่ไม่มี สหรัฐในฐานะประเทศพันธมิตร ซึ่งอาจช่วย ป้องกันความไม่แน่นอนด้วยการเปิดช่องเข้าสู่ตลาดโลกอื่นๆนายมาริษกล่าวว่า ไทยกำลังแสวงหาการเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของกลุ่ม BRICS แต่ยังไม่สามารถระบุระยะเวลาที่แน่นอนได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด การประชุม ของกลุ่ม ผู้นำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่วัน จันทร์ที่ผ่านมาโดยที่ทางมาเลเซียหรือว่ากรุงกัวลาลัมเปอร์เป็นเจ้าภาพ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าผู้นำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มการประชุมสองวันตั้งแต่วันจันทร์โดยมุ่งกระชับความสัมพันธ์กับจีนและประเทศในอ่าวเปอร์เซีย พร้อมทั้งหาทางบรรเทาผลกระทบจากการขึ้นภาษี ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา การประชุมสุดยอดอาเซียนสิบประเทศที่จัดขึ้นณกรุงกัวลาลัมเปอร์ จะมีวาระหลักเกี่ยวกับความร่วมมือด้านการค้าและเศรษฐกิจรวมถึงการหารือ เกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในฉนวนกาซาและเมียนมาแม้ว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งแรกของปีโดยปกติจะสงวนไว้สำหรับผู้นำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ในครั้งนี้จีนได้ส่งนายกรัฐมนตรี หลีเฉียง ผู้นำระดับสูงอันดับสองของประเทศมาร่วมด้วยนอกจากนี้ผู้นำประเทศสมาชิกสภาความ ร่วมมือรัฐอ่าวเปอร์เซียประกอบด้วยบาห์เรน คูเวต โอมาน กาตาร์ ซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ก็จะเข้าร่วมประชุมด้วยในขณะที่สหรัฐและประเทศตะวันตกอื่นๆจะไม่มีตัวแทนเข้าร่วม สำหรับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมการประชุมสุดยอดที่เขาเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ถือเป็น โอกาสในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการค้า ในช่วงเวลาที่ประเทศซึ่งมีดุลการค้าเกินดุล กับสหรัฐกำลังแสวงหาโอกาสการลงทุนใหม่ๆในต่างประเทศ ทั้งนี้จีนได้เตือนพันธมิตรให้หลีกเลี่ยงข้อตกลงใดๆกับสหรัฐที่อาจ ส่งผลกระทบ ต่อผลประโยชน์ของจีน ส่งผลให้ประเทศสมาชิกอาเซียนต้องรักษา สมดุลอันละเอียดอ่อนระหว่างสองเศรษฐกิจชั้นนำของโลก ไม่มีสิ่งใดทดแทนสหรัฐได้ ซาริมานล็อกแมนนักวิเคราะห์จากสถาบัน การศึกษายุทธศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในมาเลเซียกล่าว เราพูดถึงการกระจายความเสี่ยงและความเป็นอิสระในการดำเนินนโยบายแต่อย่าหลอกตัวเองเพราะไม่มีทางเลือกอื่นที่แท้จริง อืม นี่คือการ วิเคราะห์ของ นักวิเคราะห์ฝรั่งนะครับ ว่า ไม่มีสิ่งใดทดแทนสหรัฐได้ทั้งๆที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังดำเนินนโยบายก่อสงครามการค้า กับจีนกับอาเซียน รวมทั้งนะครับพยายามทำให้อาเซียนมีความแตกแยกกันในขณะที่กำลังดำเนินนโยบายปิดล้อมจีนทางด้านเศรษฐกิจ รวมทั้งเรื่องทางด้านความมั่นคงควบคู่ไปด้วย เพราะฉะนั้นเองนักวิเคราะห์ฝรั่งเนี่ยต้อง ฟังหูไว้หู อย่างไรก็ตามการค้า ระหว่างจีนกับประเทศอาเซียนมีมูลค่าถึง เก้าแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ในปี ที่แล้วตามรายงานของสำนักข่าวชินหัว ซึ่งดำเนินการโดยรัฐบาลจีนในขณะที่การค้าระหว่างสหรัฐกับภูมิภาคนี้ มีมูลค่ารวม สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ โดย สามแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อย ล้าน เหรียญเป็นการนำเข้าสินค้าจากภูมิภาคนี้โดยสหรัฐ ตามข้อมูลที่มีการเผยแพร่อย่างเป็นทางการ การประชุมสุดยอดครั้งนี้จัดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เยือนเวียดนามมาเลเซียและกัมพูชาซึ่งในระหว่างการเยือน เขาได้นำเสนอแนวคิดเรื่องครอบครัวเอเชียที่เป็นหนึ่งเดียว อันเป็นความพยายามที่ชัดเจนในการ ต่อต้านแรงกดดันของสหรัฐที่พยายามให้ประเทศต่างๆจำกัดความสัมพันธ์ทางการค้ากับปักกิ่ง สมาชิกอาเซียนประกอบด้วยบรูไน กัมพูชาอินโดนีเซียลาว มาเลเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยและเวียดนาม อินโดนีเซียได้เข้าเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของกลุ่ม BRICS ซึ่งนำโดยรัสเซียและจีนเมื่อต้นปี โดยมาเลเซียเวียดนามและไทยได้รับสถานะประเทศพันธมิตร เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อาเซียนและจีนได้สรุปการเจรจาเพื่อยกระดับ ข้อตกลงการค้าเสรีซึ่งครอบคลุมประเด็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัล เศรษฐกิจสีเขียวและวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ตามรายงานของสื่อที่ดำเนินการโดยรัฐบาลจีน ผมมองว่านี่เป็นโอกาส ดีที่จะแสดงเห็นว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่วางตัวเป็นกลางและต้องการค้าขายกับทุกประเทศที่ประสงค์จะค้าขายกับเราฟามีฟัตซิลรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการสื่อสารของมาเลเซียกล่าวกับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับการประชุม สุดยอดในครั้งนี้ ในขณะเดียวกัน ที่กรุงวอชิงตันดีซีคณะเจรจาจากหลายประเทศในภูมิภาค กำลังดำเนินการเพื่อบรรลุบรรลุข้อตกลงที่จะช่วย หลีกเลี่ยงการขึ้นภาษีศุลกากรในอัตราสูงบางส่วน ที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศเมื่อเดือนที่แล้ว ยังไม่มีความชัดเจนว่าความพยายามเหล่านี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่และสหรัฐได้ปฏิเสธ ความพยายามที่นำโดยมาเลเซียในการเจรจาเป็นกลุ่ม ตามรายงานของ สื่อท้องถิ่น ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังได้จัดการเยือนระหว่างกัน ภายในภูมิภาคหลายครั้งเพื่ออำนวยความสะดวกทางธุรกิจในพื้นที่ใกล้เคียงแม้ว่าการดำเนินการเหล่านี้อาจไม่สามารถทดแทนนะครับช่องว่างที่สหรัฐทิ้งไว้ หากไม่มีการยกเลิกมาตรการภาษี ศุลกากร สิ่งเหล่านี้เป็นพัฒนาการที่น่ายินดีแต่ไม่ได้หมายความว่าปัญหาจะสิ้นสุดลง การคิมยองรองนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์กล่าวในเดือนนี้เขากล่าวเพิ่มเติมว่าอาเซียนกำลังเจรจาเพื่อยกระดับข้อตกลงการค้าที่มีอยู่ ซึ่งอาจช่วยอำนวยความสะดวกในการลดภาษีแม้ว่าสินค้ามากกว่าร้อยละเก้าสิบที่ซื้อขายในภูมิภาค จะได้รับการยกเว้นภาษีอยู่แล้วก็ตาม นอกเหนือจากประเด็นการค้าผู้นำในภูมิภาคอาเซียนกำหนดจะจัดการประชุมก่อนการประชุมสุดยอด เพื่อหารือเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองที่กำลังดำเนินอยู่ในเมียนมา ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของ รัฐบาลทหารนอกจากนี้ นายอันวา อิบราฮิมยัง ได้ใช้การเดินทางไปต่างประเทศเมื่อเร็วๆนี้เพื่อเตือนถึงช่องว่างที่กว้างขึ้นระหว่างเศรษฐกิจ เหนือหรือว่า Global North กับเศรษฐกิจใต้ Global South นะครับ และวิพากษ์วิจารณ์ผู้สนับสนุนอิสราเอลเกี่ยวกับสงครามกับกลุ่มฮามาส ในฉนวนกาซาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาได้แจ้งกับผู้สื่อข่าวว่าอาจหยิบยกประเด็นนี้ มาเพื่อผลักดันให้เกิดการหยุดยิงอย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมอื่นใดเกิดขึ้นหรือไม่ แม้จะมีวาทกรรมจากรัฐบาลมาเลเซียในฐานะประธานแต่มีหลักฐานเพียงเล็กน้อยที่แสดงเห็นถึงความพยายาม อย่างจริงจังของอาเซียนในเรื่องนี้เกรกอรีโพลิงผู้อำนวยการและนักวิจัยอาวุโสจากศูนย์การศึกษายุทธศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกล่าว ความคาดหวังสำหรับการประชุมครั้งนี้ ค่อนข้างที่จะต่ำ นี่ก็คือการวิจารณ์จาก นักวิเคราะห์ฝรั่งเหมือนกันว่าการประชุมอาเซียนไม่น่าจะ ให้เกิดประโยชน์หรือว่าให้ผลอะไรทั้งทั้งที่อาเซียนตอนนี้นะครับกำลังพยายามที่จะรวมตัวกันรวมทั้งนะครับ ต้องสร้างความสัมพันธ์กับจีนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากว่ากำลังถูกสหรัฐอเมริกาโดดเดี่ยวอยู่ ผลพวงของสงครามทางด้าน การค้า ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนทำให้จีนตอนนี้ต้องเร่ง ผลักดัน ในการ internationalize เงินหยวนนะครับหรือว่าผลักดันให้หยวนมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในการค้าระหว่างประเทศ โดยมีรายงานว่าธนาคารกลางจีนกำลังผลักดันการใช้หยวนในการค้าโลกเพิ่ม ขึ้นในอัตราต่ำเป็น สิ สิบเปอร์เซ็นต์ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าธนาคารกลางจีนได้ขอให้สถาบันการเงินรายใหญ่ของประเทศ เพิ่ม สัดส่วน ในการใช้เงินหยวนในการทำธุรกรรมการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นความพยายามล่าสุดในการส่งเสริมการใช้เงินสกุลประจำชาติในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับการโจมตี ด้วยมาตรการภาษีศุลกากรจากประเทศ สหรัฐอเมริกา ตามแหล่งข่าวที่ ไม่ได้ เปิดเผยชื่อนะครับเนื่องจากเป็นข้อมูลภายใน ธนาคารประชาชนแห่งประเทศจีนหรือว่า People's Bank of China ได้ปรับเพิ่มอัตราส่วนขั้นต่ำสำหรับธุรกรรมการค้า ที่ใช้เงินหยวนจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับการประเมินความรอบคอบทางการเงินในระดับมหภาค ครั้งล่าสุดแม้ว่ามาตรการเหล่านี้จะไม่มีมาตรการบังคับใช้อย่างเข้มงวด แต่ธนาคารที่ไม่สามารถบรรลุอัตราส่วนดังกล่าว มักจะได้รับคะแนนต่ำในการตรวจสอบของหน่วยงานกำกับดูแล ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการ ขยายธุรกิจในอนาคต ธนาคารกลาง จีนเองก็ยังไม่ได้ตอบ คำถาม เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามเรื่องนี้ไป การเพิ่มอัตราส่วนของการใช้เงินหยวน อย่างมีนัยสำคัญนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของปักกิ่ง ในการเร่งผลักดันการใช้หยวนในการค้าโลกและอาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อความต้องการ สกุลเงินดังกล่าวในขณะเดียวกันการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีศุลกากรครั้งใหญ่นี้ ก็ได้สร้างความกังวลเกี่ยวกับความน่าดึงดูดใจของสินทรัพย์ที่อิงกับเงินดอลลาร์ในตลาดโลก การเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางการเจรจาระหว่างปักกิ่งและวอชิงตันหลังจากที่ประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐสร้างความตกตะลึงให้กับเศรษฐกิจและตลาดการเงินทั่วโลกด้วยการขึ้นภาษีสินค้าจีนสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่จีนตอบโต้ ด้วยการขึ้นภาษีเช่นกัน ไปถึงระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงระงับข้อพิพาทชั่วคราวเป็นเวลา เก้าสิบ วัน เมื่อต้นเดือนนี้ ข้อมูลจากผู้ว่าการธนาคารกลางจีนนายปานกงเซิงเปิดเผยเมื่อเดือนมกราคมว่าการนำเข้าและการส่งออกสินค้าจีน ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีมูลค่ารวม สี่สิบสามจุดแปด ล้านล้านหยวนหรือประมาณ หกจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยสัดส่วนการชำระเงินข้ามพรมแดนที่ใช้หยวนใน การค้าสินค้าอยู่ที่ สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ จีนได้ผลักดันการใช้ เงินหยวนในธุรกรรมข้ามพรมแดนอย่างจริงจัง ผ่านโครงการริเริ่มต่างๆในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาทางการจีนยังได้ ประกาศเจตนารมณ์ที่จะปรับปรุง การอำนวยความสะดวกให้กับปริมาณการเงินข้ามพรมแดนในเซี่ยงไฮ้เพิ่มเติมในเดือนที่แล้วรวมถึงการเพิ่ม ประสิทธิภาพในการชำระเงินข้ามพรมแดนและการปรับปรุงการป้องกันความเสี่ยง จากอัตราแลกเปลี่ยน นอกจากนี้ ธนาคารยังสามารถเสนอส่วนลดค่าธรรมเนียมบริการให้แก่ผู้ส่งออก และผู้นำเข้าเพื่อกระตุ้นการใช้เงินหยวนในการทำธุรกรรมการค้าระหว่างประเทศอีกด้วย สำหรับค่าเงินหยวนในปัจจุบันในประเทศได้ปรับตัวแข็งค่าขึ้น หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปี โดยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งแปดเจ็ด หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้รวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ